เรื่องห้องพักสองศูนย์หนึ่งเช่าห้องอยู่เจอทวงห้อง เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเอกเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่แถวรามคำแหงย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้คุณเอกได้คบกับแฟนเก่าซึ่งแฟนเก่าของคุณเอกทำงานอยู่ที่บุรีรัมย์ส่วนตัวคุณเอกนั้นทำงานอยู่ที่กรุงเทพ เวลาในการทำงานก็ต่างกันคุณเอกทำงานตอนกลางคืนส่วนแฟนทำงานตอนเช้า และเรียนป.โท ที่ม.รามคำแหงไปด้วยเวลาสอบก็ต้องเดินทางมาสอบที่ม.รามคำแหงกรุงเทพ วันนั้นแฟนของคุณเอกโทรมาบอกจะเดินทางมาสอบ คุณเอกจึงโทรจองโรงแรมที่อยู่ตรงหน้าม.ราม พอถึงวันสอบแฟนของเอกก็นั่งรถทัวร์มาจากบุรีรัมย์ พอคุณเอกเลิกงานตอนเช้าก็ไปหาแฟนที่โรงแรม คุณเอกเคยมานอนที่โรงแรมแห่งนี้แล้วจึงรู้ว่าภายในห้องพักเป็นอย่างไรแต่ห้องที่เข้าพักครั้งนี้เป็นห้องเลขสองศูนย์หนึ่งคุณเอกเปิดประตูห้องเข้าไป ก้าวแรกที่เข้าไปในห้องคุณเอกรู้สึกอับๆเหม็นๆชื้นๆแต่ก็ไม่กล้าบอกแฟนแล้วก็เดินเข้าไป สิ่งที่ผิดปกติอย่างที่สองก็คือพอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ห้องน้ำอยู่ซ้ายมือส่วนขวามือที่ฝั่งตรงข้ามห้องน้ำคือเตียงนอนซึ่งมันอยู่ตรงกับประตูห้องน้ำเป๊ะเลย คุณเอกอยู่กับแฟนแป๊บหนึ่งแฟนก็ออกไปสอบที่มอรามส่วนคุณเอกนั้นเนื่องจากทำงานมาทั้งคืนจึงขอรออยู่ที่ห้อง คุณเอกนั่งอยู่ปลายเตียงในระหว่างที่นั่งอยู่นั้นก็รู้สึกว่าเตียงทางด้านขวามือมันยุบลงไป และก็ค่อยๆยุบไล่ลงไปเหมือนมีคนกำลังนอน คุณเอกมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ฝันไปแน่นอนพอเห็นดังนั้นใครจะไปทนอยู่ได้วิ่งสิครับ คุณเอกวิ่งลงมาข้างล่างเลยแล้วไปเล่นเกมรอแฟนกลับมาอยู่ที่ร้านเกม หลังจากแฟนของคุณเอกสอบเสร็จก็กลับมาที่โรงแรม พอไม่เห็นคุณเอกอยู่ที่ห้องจึงโทรหาคุณเอกและถามว่าอยู่ไหน อยู่ร้านเกมเธอจะไปอยู่ร้านเกมทำไมทำไมไม่อยู่ห้องสอบเสร็จแล้วกะว่าจะชวนออกไปกินข้าวด้วยกันซะหน่อย แฟนตอบด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวโอเคเดี๋ยวไปคุณเอกตอบแต่ไม่ได้เล่าเรื่องที่เจอในห้องให้แฟนฟัง พอคุณเอกกลับมาถึงห้องก็พาแฟนออกไปกินข้าวหลังจากกินข้าวเสร็จก็พากันกลับมาที่ห้อง โดยส่วนตัวแล้วแฟนของคุณเอกเวลานอนจะชอบเปิดทีวีทิ้งไว้แฟนจึงขอนั่งฝั่งขวามือเพราะว่าจะได้นอนดูทีวีไปด้วยถนัดถนัด คุณเอกก็เลยนอนชิดผนังด้านซ้ายฝั่งเดียวกับประตูทางเข้าซึ่งปลายเท้าจะอยู่ตรงกับประตูห้องน้ำพอดี ระหว่างที่ทั้งคู่นอนอยู่แฟนของคุณเอกก็นอนตะแคงขวาดูทีวีไปด้วย ระหว่างนั้นคุณเอกก็หันหลังมามองดูแฟนเห็นว่าแฟนนอนดูทีวีอยู่จึงหันกลับไปนอนต่อ จนเวลาประมาณเที่ยงคืน คุณเอกหันกลับมาดูแฟนอีกทีปรากฏว่าแฟนนอนหลับไปแล้ว แต่ในขณะที่คุณเอกกำลังจะพลิกตัวนอนหงายหางตาของคุณเอกเหมือนเห็นเงาของคนอยู่ตรงประตูห้องน้ำ สักพักเงานั้นก็เดินเข้าไปในห้องน้ำคุณเอกก็ตกใจกลัวรีบหันกลับมานอนตะแคงหันหน้าเข้าหาผนังทันที จนเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ รุ่งเช้าวันถัดมาแฟนคุณเอกก็ออกไปสอบเหมือนเดิมทำให้คุณเอกต้องอยู่ภายในห้องนั้นคนเดียวและเหตุการณ์เดิมก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมเป๊ะเลย หลังจากแฟนสอบเสร็จก็โทรหาคุณเอกคุณเอกก็ตอบเหมือนเดิมว่าอยู่ร้านเกมมาเจอกันตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูหนังเดี๋ยวพาไปกินข้าว หลังจากที่พาแฟนไปกินข้าวเสร็จ ทั้งสองก็กลับมาที่ห้องคุณเอกไขกุญแจบิดลูกบิดเปิดประตูห้องเข้าไปเท่านั้นแหละก็มีกลิ่นอับชื้นเหม็นเน่าโชยเข้ามาปะทะหน้าคุณเอกมันเหม็นจนอยากจะอ้วกแต่คุณเอกก็พยายามเก็บอาการไม่ได้บอกแฟนเราเดินเข้าไปในห้องแต่แปลกเมื่อหลังจากอาบน้ำอาบท่าเสร็จเตรียมตัวนอน แฟนคุณเอกพูดกับคุณเอกว่า เดี๋ยวคืนนี้เปลี่ยนที่นอนกันที่แปลกใจเพราะว่าแฟนเป็นคนติดทีวี ต้องนอนฝั่งขวาถึงจะเห็นทีวีชัดเจนคุณเอกก็ไม่ได้คิดอะไรเปลี่ยนก็เปลี่ยน แฟนของคุณเอกย้ายมานอนด้านซ้ายซึ่งติดกับผนังประตูห้องส่วนตัวคุณเอกก็มานอนฝั่งขวาแทนแฟนนอนไปได้สักพักคุณเอกก็หันมามองแฟนเพื่อดูว่าแฟนหลับหรือยัง ก็เห็นว่าแฟนนอนหันหลังให้หันหน้าเข้ากำแพงอยู่จึงพลิกตัวกลับมานอนต่อ แต่สิ่งที่คุณเอกเห็นอยู่ตรงหน้าคือโต๊ะเครื่องแป้งแต่มันไม่มีแค่โต๊ะเครื่องแป้งนะสิ เพราะมีร่างของผู้หญิงร่างหนึ่งนั่งนิ่งๆหันหลังให้คุณเอกหันหน้าเข้าโต๊ะเครื่องแป้ง คุณเอกนอนมองร่างนั้นอยู่ครู่หนึ่งสักพักร่างนั้นค่อยๆเอามือขวาจับผมของเธอมือซ้ายก็ลูบหัวไปด้วยเธอทำอย่างนั้นซ้ำไปซ้ำมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วเธอก็หยิบหวีขึ้นมาหวีหัวของเธอ เมื่อมองจากด้านหลังเธอค่อยๆหวีผมแสกออกไปข้างขวาซึ่งโดยปกติแล้วเราจะต้องเห็นหนังศีรษะแต่สิ่งที่คุณเอกเห็นนั้นกลับไม่ใช่หนังศีรษะนะสิแต่เป็นเหมือนลายคิ้วสองข้าง พอเธอหวีผมต่อก็เริ่มเห็นจมูกและลูกตาเห็นปากเธอนั่งหวีผมอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆสักพักคุณเอกก็ได้ยินเสียงเธอร้องฮิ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 เท่านั้นแหละคุณเอกรีบหันหลังกลับไปจับแฟนพร้อมกับบอกว่าเธอไป สิ้นคำพูด จู่ๆแฟนก็เด้งตัวขึ้นมาแล้วรีบจูงมือคุณเอกออกจากห้องทันทีนั่นแสดงว่าแฟนคุณเอกยังไม่หลับ พอวิ่งลงมาถึงชั้นล่างแฟนก็ถามคุณเอกทันทีเลยว่าเฮ้ยเธอแล้วเราจะพักที่ไหนกันดีล่ะ คุณเอกก็บอกกับแฟนว่าไปบ้านเราแล้วกันแฟนจึงตกลงตามนั้น ทุกคนคิดว่าเรื่องมันจบแค่นี้ใช่ไหมแต่ยัง วันรุ่งขึ้นคุณเอกกลับมาที่โรงแรมอีกครั้งเพื่อมาเก็บกระเป๋าและของที่ทิ้งไว้ภายในห้องสองศูนย์หนึ่ง มาถึงคุณเอกก็บอกกับพนักงานว่าเฮ้ยน้องขึ้นไปกับพี่หน่อยพี่จะไปเก็บกระเป๋า หลังจากเก็บกระเป๋าลงมาเสร็จคุณเอกก็พยายามถามพนักงานว่าที่นี่มีอะไรหรือเปล่าแต่พนักงานก็ไม่ยอมบอกอะไรเลย คุณเอกก็เลยไปถามป้าที่ขายกับข้าวอยู่หน้าโรงแรมปรากฏว่าไม่มีใครยอมบอกอะไรเลยแต่คุณเอกก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่รู้ก็ไม่รู้อีกอย่างตัวเองก็ออกมาจากโรงแรมนี้แล้วคงไม่ได้เจอผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วล่ะ หลังจากนั้นคุณเอกก็มาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ใกล้ที่ทำงานอาทิตย์หนึ่งจะกลับบ้านสักหนึ่งวันทุกครั้งที่กลับมาบ้านคุณเอกบอกว่าจะโดนผีอำทุกครั้งเห็นผู้หญิงคนนี้ทุกครั้ง จนสุดท้ายคุณเอกเริ่มทนไม่ไหวจากความกลัวแปลเปลี่ยนเป็นความโมโห จึงตะโกนออกไปกลางบ้านเลยว่ามึงเป็นใครวะถ้ามึงจะมาหลอกกูมึงออกมาเลยมึงอย่ามาอย่างนี้กูไม่ชอบ พอพูดเสร็จเท่านั้นแหละอยู่ๆคุณเอกก็กระดุกกระดิกตัวไม่ได้ขยับได้แต่หน้าแล้วประตูห้องก็เปิดออก คราวนี้สิ่งที่เห็นตรงประตูไม่ใช่เงา แต่เป็นร่างผู้หญิงผมยาวถึงตาตุ่มยืนอยู่ที่หน้าประตู ระหว่างที่คุณเอกกำลังมองเธออยู่จู่ๆเธอก็พุ่งเข้ามายืนตรงปลายเตียงแล้วก็หายตัวไปอยู่ข้างเตียงตรงกับหัวของคุณเอกพอดี คุณเอกได้แต่นอนนิ่งอยู่บนเตียงสักพักมีเสียงหนึ่งเป็นเสียงของผู้ชายพูดขึ้นมา มึงอยากเห็นไม่ใช่หรอและตามมาด้วยเสียงพูดอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงของผู้หญิงพูดว่ามึงหันมาสิ คุณเอกพยายามเกร็งคอเกร็งหน้าไม่หันไปมองพอตั้งสติได้ก็พยายามดิ้นจนสามารถขยับตัวลุกขึ้นจากเตียงได้ คุณเอกวิ่งลงไปหาคุณแม่ที่อยู่ชั้นล่างแล้วเล่าเรื่องที่เจอทั้งหมดให้ฟัง คุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาหลวงพ่อที่วัด รุ่งเช้าคุณแม่ก็พาคุณเอกไปหาหลวงพ่อที่วัด มาถึงก็เจอหลวงพ่อกำลังกวาดลานวัดอยู่พอหลวงพ่อเห็นหน้าคุณเอกท่านก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไร เรียกคุณเอกให้เข้ามาหาทันที แล้วพาเดินไปที่โบสถ์ ระหว่างที่เดินไปหลวงพ่อจะย้ำกับคุณเอกตลอดทางว่าไม่ต้องพูดอะไรเด็ดขาด พอเข้ามาในโบสถ์หลวงพ่อท่านก็เริ่มทำพิธีสวดคาถานู่นนี่นั่นอยู่นานมาก หลังจากสวดเสร็จท่านก็พูดกับคุณเอกว่ากลับบ้านได้แล้วเขากลับไปอยู่ในที่ของเขาแล้วแต่เองต้องพาแฟนกลับมาหาหลวงพ่อด้วยไม่งั้นหลวงพ่อจะช่วยไม่ทันคุณเอกก็งงว่าหลวงพ่อหมายถึงอะไรแต่ก็ทำตามที่หลวงพ่อบอกโทรไปบอกแฟนที่อยู่ที่บุรีรัมย์ว่าให้รีบมาหาหลวงพ่อโดยด่วน อีกวันแฟนเดินทางมาถึงบ้านคุณเอก คุณเอกก็พาแฟนไปหาหลวงพ่อที่วัด ปรากฏว่าเหมือนกันเลย พอแฟนมาถึงวัดเจอหลวงพ่อ ท่านไม่พูดอะไร พาคุณเอกกับแฟนเข้าไปในโบสถ์ทันที และท่านก็เริ่มทำพิธีเหมือนที่ทำกับคุณเอกเลย หลังจากหลวงพ่อท่านทำพิธีเสร็จปุ๊บ คุณเอกก็ถามหลวงพ่อว่า สิ่งที่ผมเจอมันคืออะไรครับ หลวงพ่อท่านบอกว่า พวกเขาเป็นวิญญาณที่อยู่ในห้องที่โยมเช่าอยู่นั่นแหละ เขาเป็นคู่กัน ตัวโยมเอกนั้นโดนวิญญาณของผู้หญิงตาม ส่วนแฟนของโยมโดนวิญญาณผู้ชายตาม โชคดีที่ทั้งสองมาเจออาตมาก่อน ไม่งั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ หลังจากพูดคุยกับหลวงพ่อเสร็จ คุณเอกและแฟนก็ขับรถออกมาจากวัด แล้วคุณเอกก็ถามแฟนว่า เธอถามจริงๆ คืนนั้นเธอหลับอยู่หรือเปล่า เขาไม่ได้หลับทั้งคืนเลย คืนแรกเขานอนดูทีวีอยู่ จู่ๆก็มีผู้ชายคนนึงมายืนอยู่ตรงหน้าทีวี แล้วจ้องมองมาที่เขา คืนที่สองเขานอนตะแคงหันหน้าเข้าผนังห้อง จังหวะที่เขาหันกลับมามองเธอ เขาเห็นวิญญาณผู้ชายคนเดิมมานอนตะแคงอยู่ด้านหลังเขา เขาตกใจกลัวมาก เพราะจังหวะที่หันไปหน้าของผู้ชายคนนั้นแทบจะชนกับหน้าเขาเลย คืนนั้นทั้งคืนเขาก็เลยนอนตะแคงหันหน้าเข้ากำแพงทั้งคืนเลย นอนไม่หลับด้วย จนกระทั่งเธอเรียกเขา เขาก็เลยรีบจูงมือพาเธอออกจากห้องทันที และนี่คือเรื่องราวทั้งหมด บางทีผีก็ไม่มีเหตุผลนะ ห้องก็เช่าเขาอยู่ แต่ยังจะมายึดเป็นของของตัวเอง เพื่อคอยหลอกคนที่เขามาพักอีก